พร้อมแล้วเนาะ ใครที่ยังไม่หยิบหนังสือขึ้นมาคะนักเรียน ช่วงบ่ายนะคะ เราจะเรียนกันในรายวิชาศิลปะนะคะ หรือว่าทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ หนังสือของเรานะคะจะใช้เล่มเดิมนะคะ นั่นก็คือเล่มนี้นะคะ วิชาดนตรีกับวิชาศิลปะเราจะใช้หนังสือเล่มเดียวกันนะคะ นักเรียน แล้วก็หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาด้วยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เล่มมือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะขึ้นนะคะ ในเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตนำเสนอ
จำแค่ว่าผสมส่วนก็พอโอเคไหมคะ เออนั่นแหละสุดยอด
โอเค สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ นักเรียนจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของฉันนั่นเอง เด็กๆเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้าที่ 23 ได้เลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ เล่มสีฟ้าๆนะคะ หนาๆ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 23 ค่ะ เปิดเลยลูก
เล่มเด็กผู้หญิงกำลังเขียนหนังสือเหรอคะ
ใช่ค่ะ เปิดไปที่หน้าที่ 23 นะคะ วิชาศิลปะนะคะ นักเรียนเราจะเรียนในหนังสือเรียนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเนาะ นักเรียนดูนะคะ ในหน้าที่ 23 ของนักเรียนนะคะ สำหรับในหน้าที่ 22 มันจะไม่มีตัวเลขบอกหน้าใช่ไหมลูก มันจะเขียนแค่ว่าหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ ความรู้สึกของฉันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของฉันเนี่ย คุณแอดขออธิบายนะคะ เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยนี้ก่อนเนาะ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นี้นะคะ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ นักเรียนในเรื่องของความรู้สึกของฉันนะคะ เราก็จะแบ่งนะคะ การเรียนรู้ออกเป็นทั้งหมด4หัวข้อนะคะ 1 คือเรื่องของความรู้สึกนะคะ 2 เรื่องของประเภทของความรู้สึก ในหัวข้อในเรื่องของประเภทของความรู้สึกเนี่ย เราจะแบ่งเรียนนะคะ เป็น2หัวข้อย่อยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของความรู้สึกทางร่างกาย และก็ความรู้สึกทางด้านจิตใจนะคะต่อมาหัวข้อที่3นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ ออกมาเป็นผลงานนั่นเอง และก็หัวข้อที่4นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด4หัวข้อเนาะที่เราจะเรียนกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องความรู้สึกของชั้นนี้นะคะ นักเรียนดูนะ ดูในหน้าที่ 23 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือในหัวข้อของความรู้สึกนั่นเอง นักเรียนทราบไหมคะว่าความรู้สึกเนี่ยหมายถึงอะไร
นะคะสระโอ
หมายถึงอารมณ์นะคะที่เราได้รับนั่นเอง แล้วก็ถ่ายทอดออกมานะคะ ทางจิตใจของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้า อารมณ์มีความสุขนะคะ เราหัวเราะ เรายิ้ม เราทำหน้าบึ้ง เราโกรธนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ล้วนเป็นอารมณ์หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราหมดเลย นักเรียนดูนะในหน้าที่ 23 นักเรียนเห็นภาพเค้กไหมคะ นักเรียนลองบอกคุณนะสิว่านักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้สึกยังไง
เปิดไปหน้าที่
นักเรียนรู้สึกยังไงคะ เมื่อนักเรียนเห็นภาพเค้ก ที่สวยที่น่ารักแบบนี้ นักเรียนรู้สึกยังไงคะ ถ้านักเรียนเป็นเจ้าของวันเกิด
อยากกิน
นักเรียนรู้สึกอยากกิน นักเรียนรู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรู้สึกเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ
นี่ไง นะคะเรื่องสระโอจะอยู่ในเล่มสีเขียว
นักเรียนดูนะในตัวหนังสือด้านล่างของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 23 นะคะ เขาบอกถึงความหมายของความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกเนี่ยคือการที่เราได้รับรู้นะคะ แล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆที่มากระทบร่างกายแล้วก็จิตใจเราได้นะคะ นี่ก็คือความหมายของความรู้สึกนั่นเอง ต่อมานะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูประเภทของความรู้สึกกันนะคะ ว่าความรู้สึกเนี่ย มันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 24 ได้เลยค่ะ
ให้ทำยังไงคะ
หน้าที่ 24 นะคะ นักเรียนก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของความรู้สึกนะคะ ประเภทของความรู้สึกเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ 1 ความรู้สึกทางด้านร่างกายนะคะ เช่น เรารู้สึกร้อน รู้สึกหนาวนะคะ รู้สึกอ่อนนุ่ม รู้สึกเปียกนะคะ รู้สึกแห้งแบบนี้นะคะ นักเรียน เช่น นักเรียนไปยืนตากแดดเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึกว่าอะไรคะ ว่าผิวของเรานะคะ เกิดความร้อนใช่ไหมลูกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าร้อนนะคะ เช่นนักเรียนไปโดนฝนนะคะ หรือว่าไปยืนตากฝนเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึกอะไรคะ รู้สึกว่าตัวของนักเรียนเนี่ยเปียกนะคะ หรือว่ารู้สึกหนาวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือความรู้สึกนะคะ ที่ถ่ายทอดออกมาทางด้านร่างกาย เห็นไหมคะ เห็นในรูปภาพไหมเอ่ย เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขากำลังทำอะไรลูก เขากำลังวิ่งนะคะ หลบฝนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกพอดีนะคะ เมื่อฝนตกโดนเขา เขาจะรู้สึกอะไรคะนักเรียน เขาก็รู้สึกเปียกใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกหนาวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างภาพนะคะ การแสดงความรู้สึกทางด้านร่างกายนั่นเอง ต่อมานะคะ นักเรียนขวามือนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกทางด้านจิตใจนะคะ ความรู้สึกทางด้านจิตใจคืออะไรนะคะ เช่นการรู้สึกประทับใจ การรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกมีความสุขนะคะ นักเรียน นี่ก็คือถ่ายทอดออกมาทางด้านจิตใจของเรานะคะ เหมือนที่นักเรียนบอกคุณแนทเมื่อกี้นะคะ ตอนที่นักเรียนเห็นภาพเค้กใช่ไหม นักเรียนรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ถ้าเค้กก้อนนั้นนะคะ เป็นเค้กในงานวันเกิดของนักเรียนใช่ไหมคะ เพราะว่าเค้กก้อนนั้นนะถูกแต่งออกมาด้วยความสวยงามด้วยความน่ารักนะคะ อันนี้ก็นักเรียนอาจจะรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขนั่นเอง เหมือนกับภาพตัวอย่างนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังหัวเราะนะคะ หัวเราะชอบใจมีความสุขอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นภาพแสดงความรู้สึกทางด้านจิตใจเนาะ
หรือว่าคอของสุนัขหรือว่าคอของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะเพื่อเวลาสัตว์ตัวนั้นขยับตัวนะคะเสียงกระดิ่งหรือว่ากระพวนก็จะดังขึ้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากระพวนนะคะ
ก่อนที่เราจะขึ้นในหัวข้อต่อไปนะคะ นักเรียนที่เป็นหัวข้อความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ นักเรียนในเรื่องของความรู้สึกเนาะ นักเรียนคะ นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ ที่เป็นรูปภาพมือสองมือนะคะ เปิดมาลูก เปิดหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 12 ของนักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่เป็นรูปภาพมือนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าที่ 12 เห็นหรือยังเอ่ย อาจจะเป็นหน้าเดียวแบบคุณแนทนะคะ ที่โชว์หน้าจออยู่ในตอนนี้นะคะ
อย่าเพิ่งหาเพราะว่าไม่ชัวร์ถ้าใครหาก่อนขอให้เป็นหนอนค่ะ ขอให้ท้องเสียจุดๆเลยนะคะ ใครหาก่อนเป็นหนอนแล้วก็ท้องเสียเป็นหนอนที่ท้องเสียด้วยนะคะ อันดับแรกก่อนที่จะไปหานะคะ เรามาเรียนรู้สระโอ
เปิดครบกันแล้วใช่ไหมคะ
นี่สระโอ
ด้านบนนะคะ นักเรียนในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าด้านบนนะคะ ก็จะเป็นการ สรุปความรู้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของฉันนะคะ เขาบอกว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ มีผลต่อความรู้สึกของเรานะคะ ทั้งความรู้สึกที่ดีและก็ความรู้สึกที่ไม่ดีอันนี้คืออะไรเอ่ย
เริ่มจากหัว
ความรู้สึกที่ดีและก็ไม่ดีของสิ่งแวดล้อม เช่นอะไรคะ เช่นนักเรียนเนี่ยไปเจอคนตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะ ไปเห็นสภาพแวดล้อมภายในป่าเนี่ยที่เหลือแค่ตอไม้ นักเรียนจะรู้สึกมีความสุขไหมคะ รู้สึกไม่มีความสุขใช่ไหมคะ นักเรียนจะรู้สึกหดหู่นะคะ แล้วก็เสียใจนะคะ แต่ว่าเวลาที่นักเรียนเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกนะคะ หรือว่าไปเที่ยวทะเลนะคะ นักเรียนเห็นความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ เห็นน้ำไหลออกมาจากน้ำตกนะคะ นักเรียนลงไปเล่นเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึกดีใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ ธรรมชาตินะคะ นักเรียน แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ ที่ส่งผลต่อความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะ เขาบอกว่าซึ่งเรานะคะสามารถสร้างผลงานทัศนศิลป์นะคะ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านี้ได้นะคะ การถ่ายทอดผลงานสามารถถ่ายทอดได้ยังไงคะนักเรียน เช่น การที่นักเรียนนะคะ ถ่ายทอดโดยการที่นักเรียนนำสิ่งที่นักเรียนไปพบเจอมานะคะ วาดรูปออกมานะคะ ให้คนอื่นได้เห็นใช่ไหมคะ รวมไปถึงการที่นักเรียนเนี่ยไปพบเจอด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็นำกลับมาเล่าให้เพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆฟังนะคะ บางคนนะคะ นักเรียนก็อาจจะ ถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้นะคะ จากนั้นก็นำรูปเนี่ยไปล้างนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองบางคนนะคะ อาจจะจดบันทึกนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ นักเรียนล้วนแต่เป็นผลงานนะคะ เช่นคุณแอนบอกนักเรียนว่า ให้นักเรียนนะคะวาดภาพสถานที่ที่นักเรียนเคยไปนะคะ มาหนึ่งสถานที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างผลงานนะคะ เป็นการสร้างผลงานการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของนักเรียนแล้วนะคะ เช่นนักเรียนไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วนักเรียนรู้สึกประทับใจ คุณนายก็คิดว่านักเรียนต้องวาดภาพทะเลมาให้คุณแนทแน่นอนใช่ไหมคะ เช่นบางคนนะคะ ไปเที่ยวสวนสัตว์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วรู้สึกประทับใจ อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ออกมาเป็นชิ้นงานหรือว่าเป็นผลงานให้คนอื่นได้รู้นะคะ นักเรียนก็อาจจะวาดภาพตอนที่นักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์ออกมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันตรงนี้นะคะ นักเรียนตรงจุดประกายความคิดด้านล่าง นักเรียนเห็นไหมคะ ภาพคุณครูนะคะกับนักเรียน
เพชรบอกว่าหนึ่งตัว
คุณครูนะคะถามนักเรียนว่า
มีหรือเปล่า
นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับของขวัญวันเกิด
เตชินบอกว่าสามตัว
นักเรียนลองตอบคุณแอสิคะ เวลาถึงวันเกิดของนักเรียนนะคะ แล้วมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
ริชาร์ดบอกว่าสาม
พี่น้องของนักเรียนนะคะ ให้ของขวัญวันเกิดนักเรียนจะรู้สึกยังไงลูก
นับดีๆ
ดีใจมีความสุข ดีใจดีใจมีความสุข
รู้สึกดีใจและก็มีความสุข มีใครไม่ดีใจไหมคะ ไม่มีนะคะเดี๋ยวเราเติมลงไปด้วยกันเลยนะคะ นักเรียน เวลาเติมนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็ได้นะคะ ใครครัวเขียนไม่พอ นักเรียนก็เขียนบนเส้นก็ได้นะคะ
น้องภูบอกว่าสองตัวครูจดไปก่อน
รู้สึกดีใจ
พี่เพชรบอกว่าหนึ่งตัว เอาคำซ้ำด้วยนะลูก
สักครู่นะคะ
คำซ้ำก็นับเป็นสองนะคะเพราะว่ามีสองคำนะซ้ำก็นับเป็นสองนะ
รู้สึกดีใจ และมีความสุข
อะไรนะ
เขียนลงไปได้เลยนะคะ นักเรียน เขียนบนเส้นบรรทัดนะคะ
เด็กๆเอาดินสอวงไว้ด้วย
นักเรียนจะได้เขียนพอนะคะ
เอาดินสอวงไว้ด้วย อ่ะ ทีนี้คุณครูจะมาหานะคะ
คุณแอเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะต้องมีความสุขแน่นอนแหละเวลาวันเกิดนะคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ซื้อเค้กให้นะคะแล้วก็เป่าในวันเกิดของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยคุณแอคิดว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ย รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็มีความสุขเนาะเป็นภาพความทรงจำดีๆของเรานะคะ
ปิดไมค์ค่ะ
เติมลงไปได้เลยลูก
อันดา ปิดไมค์
เสร็จหรือยังคะ
ต่อนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะด้านล่างได้เลยเห็นไหมลูก
คำว่าอะไรนะ
เห็นไหมคะข้อหนึ่งใหญ่ด้านล่างนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะบอกความรู้สึกของคนในภาพนะคะจะมีภาพมาให้เราบอกทั้งหมด5ภาพนะคะนักเรียน
ความ ก็คือคำว่าโส
ในหน้าที่12จะมี2ภาพนะคะแล้วก็ในหน้าที่13จะมีอีก3ภาพ
แต่เราก็นับได้
พร้อมหรือยังคะ
สรุปว่าสระโอในนิทานของเรามีทั้งหมด
นักเรียนดูนะในข้อที่1นะคะเป็นรูปภาพของเด็กผู้หญิง
ตัว
เด็กผู้หญิงเขากำลังทำอะไรลูก
เดียวกันก็เลยนับเป็น
เขากำลังทำอะไรคะในภาพนี้นะคะรู้สึกยังไงเอ่ย
คนที่นับ3นี่3มาจากไหนเอ่ย
ในภาพที่ 1 คนในภาพรู้สึกอย่างไรคะ
ไหนคะคนที่ตอบ3
ดีใจครับ
ดีใจนะคะถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะเติมนะคะความรู้สึกของคนในภาพลงไปนะคะ
น้อง มีนาม
เติมความรู้สึกคำว่าดีใจลงไปได้เลย
ไหนมีใครได้4เอาไหมคะ
ดีใจนะคะ
ต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้อ่านนิทานไปแล้ว นะคะ
ต่อมานะคะนักเรียนในข้อ2นะคะเป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ
นะคะ
กำลังร้องไห้เสียใจใช่ไหมคะนักเรียนเวลาเราเจอคนร้องไห้เนี่ยเราต้องรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย
โอ
เขาต้องเศร้าเสียใจแน่นอนนะคะดังนั้นรูปภาพนี้นะคะนักเรียนที่เราจะเติมลงไปเนี่ย
โอคะ
จะเป็นคำว่า
แยมโล
เสียใจนั่นเองนะคะ
แยมโลตั้งโอด้วยนะคะก็คือแยมอันนี้ก็คือชื่อเพื่อนของเราก็คือแยม โร
เสียใจนะคะ
ตั้งโอใช่ไหม ตั้งโอ นะคะมีใครอีกไหมมีเตโชมีไหมคะมีใครชื่อเตโชไหมคะ
นักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะใครเสร็จแล้วนะคะนักเรียนรอเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อในหน้าที่13นะคะวันนี้ถ้าใครตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ไม่ดื้อคุณอาจจะให้นักเรียนวาดภาพด้วยโอเคไหมคะ
ใครอยากเป็น กันเป็นอาโกไหม
โอเคนะคะน้องต้นข้าวเขียนหรือยังเอ่ยคุณแอเห็นวิ่งไปวิ่งมา
เป็นน้องโกไหมคะน้องเพชร
ตั้งใจเขียนนะคะ
เพชรจะเปลี่ยนเป็นน้องโกไหมคะ
เราสัญญากันแล้วนะถ้าดื้อคุณอาจะไม่ให้วาดภาพนะคะโอเคไหมคะ
คุณคะเสร็จแล้ว
เราอยากเปลี่ยนชื่อดีไหมคะ จุใจเป็นจุโจเอาไหมคะ เปลี่ยนเลยนะลูกนะชื่อเล่นนะไม่ใช่ชื่อจริง
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 13 ต่อเลยนะคะนักเรียน
ข้าวหอมเป็นข้าวหุงไหมลูกข้าวหุงไหม
เห็นไหมเอ่ย ข้อ3 ด้านบนนะคะ
ไม่เอาข้าวหอมข้าวหุงหรือเปล่า
เด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังรู้สึกอะไรลูก
เอาไม่เป็นไรเราเปลี่ยนชื่อไปเป็นสระโอกัน
รู้สึกอะไรคะ
โกรธครับโกรธ
รู้สึกโกรธใช่ไหมคะเรามองท่าทางของเขาดูแล้วนะคะ
มากเลย
เราต้องรู้ว่าเขากำลังโกรธใครอยู่แน่ๆเลยนะคะ ดังนั้นเราจะเติมคำว่า
สระโอสระ
โกรธลงไปนะคะ ภาพนี้รู้สึกโกรธนั่นเอง นักเรียนเติมตามคุณครูได้เลยนะคะ
ชื่อสระโอกันนะคะ เปลี่ยนทุกสระเลยเราเรียนเรื่องไหนเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสระนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นสระอูนะคะสระอูจากข้าวหอมก็จะเป็นข้าวหุงค่ะ นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อกันไปเรื่อยๆนะคะ
ต่อมานะคะ นักเรียนภาพที่4นะคะ
ที่เป็นสระโอ
ภาพที่4นะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย
ทุกครั้งนะคะเวลา
ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังรู้สึกอะไรลูก
สระโอก่อน
หนาวรู้สึกเศร้าครับ
ไม่ได้หนาวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เศร้าด้วย คุณแอดใบ้ให้ นักเรียนดูที่มือของเขาสิ เหมือนเขาเป็นแผล เขารู้สึกอะไรคะ
เจ็บเขาเจ็บ
เขารู้สึกเจ็บนั่นเองนะคะ
เจ็บครับ
นักเรียนภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังรู้สึกเจ็บนะคะ เขาเจ็บที่แผลของเขานะคะ
นะคะออกเสียงตามนะคะ อาตูไหนอาตูอยู่ไหนอาตู
เขียนลงไปได้เลยนะคะ
อาตูหรืออาโต ออกเสียงตามนะคะ
พร้อมหรือยังคะ ข้อ5นะคะ นักเรียนคนในภาพรู้สึกอะไรลูกผู้ชายคนนี้ทำไม
อยู่ไหน
ร้อน
ร้อนใช่ไหมคะผู้ชายคนนี้เขาถือพัดเนาะ
ร้อนครับ
เหงื่อออกเต็มตัวเลยนะคะ เขาร้อนนั่นเอง
โอเคไปได้ ต่อไป คำว่าโลก
นักเรียนเติมคำว่าร้อนลงไปนะคะ
สะกดคำว่าโค่น
เดี๋ยวข้อ2ใหญ่ด้านล่างนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ไปพร้อมๆกันเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ นักเรียนที่มีผลต่อ ความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ รอบตัวนั่นเอง โดยการที่เราเนี่ยจะวาดภาพลงไปในวงกลมนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยด้านบน
รอโอดอ
เดี๋ยวคุณให้เวลาเขียนอีก2นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดภาพกัน
อาการค้างไม่เห็นปากเลยอยู่ไหนโผล่หน้าจอแล้วนั่งดีๆเดี๋ยวนี้ นับหนึ่ง โอเค
เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
นั่งนิ่งๆนะ
สำหรับข้อ2ใหญ่ด้านล่างนะคะ นักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ บอกความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวต่อไปนี้ โดยวาดภาพใบหน้าตามความรู้สึกนั้น นักเรียนเห็นไหมคะ ภาพใบหน้าเขามีกำหนดมาให้เราแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ มี3หน้า นักเรียนคิดว่าหน้าแรกจะเป็นความรู้สึกอะไรคะ ความรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นปากยิ้ม ต่อมาภาพที่2เป็นความรู้สึกอะไรคะนักเรียน ความรู้สึก
นิ่ง
ไม่ชอบนะคะ
นิ่ง
หรือว่าเบื่อใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่3เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพของความรู้สึกที่รู้สึกกลัวนะคะ ใช่ไหมเอ่ย
อันนี้แปลว่า
เดี๋ยวเราจะมาวาดกันนะคะ นักเรียนดูนะข้อ1นะคะ เขามีภาพดอกไม้มาให้นะคะ เขาถามว่าเมื่อนักเรียนเห็นดอกไม้บาน นักเรียนจะรู้สึกอย่างไร เราจะใส่หน้าอะไรลงไปคะนักเรียน มีใครเห็นดอกไม้แล้วรู้สึกเศร้าบ้าง มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะมาวาดภาพลงไปพร้อมกันนะคะ
ไม่มี
เวลาที่เราเห็นสวนดอกไม้นะคะ เราก็จะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะนักเรียน แล้วก็รู้สึกเบิกบานนะคะ ดังนั้นภาพนี้นะคะก็ต้องเป็นภาพยิ้มนั่นเอง นักเรียนวาดไปเหมือนคุณครูเลยค่ะ แค่นี้เองนะ แค่เติมตากับปากลงไปให้เขานะคะ
ไม้เอกโล ดูปากดีนะคะ เดี๋ยวเขียนชื่อให้นะคะ ใครไม่อ่านตามจะโดนเขียน
วาดเสร็จหรือยังคะ
คำว่าโรงนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปได้เลยนะคะ จะมีข้อ2ถึงข้อ5นะคะ ในหน้าที่14นะคะ นักเรียน
ไปค่ะคำว่าโคลน
คุณแอดเปิดแล้วนะคะ มาในหน้าที่14 นักเรียนดูนะคะ ข้อ2นะคะ เขามีภาพอะไรลูก เขามีภาพรถยนต์นะคะ ที่ปล่อยควันดำออกมา เขาบอกว่าเมื่อนักเรียนนะคะ อยู่ใกล้รถปล่อยควันดำ นักเรียนจะรู้สึกอย่างไร
ต่อไปจะอยู่ใน
รู้สึกยังไงลูก
ของนักเรียนหน้าที่
เวลาที่เรานั่งวินมอเตอร์ไซค์เราไปเจอรถที่ปล่อยควันดำๆนะคะ
เหม็น
ออกมาเรารู้สึกชอบไหมคะ
ไม่ชอบ
เรารู้สึกไม่ชอบนะคะ ดังนั้นเราต้องเติมหน้าอะไรลงไปให้เขา หน้าที่2ใช่ไหมคะ หน้าบูดๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณแอดวาดแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแอดอาจจะวาดไม่สวย เพราะว่าวาดในคอมพิวเตอร์ คุณแอดวาดแล้วนะ เห็นไหมคะ หน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ นั่นก็คือความรู้สึกที่เราไม่ชอบเลยใช่ไหมคะ เวลาที่ไปใกล้รถที่ปล่อยควันดำออกมาเนาะ มันรู้สึกแย่นะคะ นักเรียน วาดหน้าบูดให้เขาลงไป
ชี้ให้ถูกคำด้วย
เห็นไหมคะ นักเรียนว่าแต่ละสถานการณ์นะคะ ที่เราเจอนะ เราก็จะมีความรู้สึกนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เหมือนกับข้อแรกที่เราไปเห็นภาพดอกไม้สวยงามใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ สดชื่น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเนี่ยมาเจอนะคะ หรือว่ามาใกล้รถที่เขาปล่อยควันดำเนี่ย นักเรียนก็จะรู้สึก ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ ต่อมานะคะนักเรียนข้อ3เมื่อนักเรียนได้รับไอศกรีมจากคุณแม่นักเรียนจะรู้สึกยังไงคะ มีใครรู้สึกเศร้าไหมเวลาเจอไอศกรีม
ไม่เลยครับ
<laughs> รู้สึกดีใจใช่ไหมคะเวลานักเรียนเจอของกินนักเรียนต้องรู้สึกดีใจแน่นอนนะคะ
ดีใจ
นักเรียนก็วาดภาพยิ้มให้เขาลงไป วาดปากยิ้มนะลูก
รวมกันเป็นตังโต
ไม่มีนะ ไม่มีใครเจอไอศกรีมแล้วเศร้านะคะ มีแต่คนเจอไอศกรีมแล้วมีความสุข เพราะว่าจะได้กินใช่ไหมคะ ดีใจ นักเรียนวาดยิ้มลงไปเลยนะคะ
ต่อไปโมโห
ต่อมานะคะนักเรียน อุ๊ย ภาพอะไรเนี่ย น่ากลัวจังนะคะ เมื่อนักเรียนเจองู นักเรียนรู้สึกอย่างไร มีใครบอกว่างูน่ารักไหมคะ
กลัว ไม่มีไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีนะคะ เวลานักเรียนเจองูนักเรียนจะกลัวไหม
กลัวมาก
กลัวนะคะ เวลากลัวให้นักเรียนเอาหน้าที่3มาเติมนะคะ ปากเขาจะไม่ได้คว่ำแล้วนะ หน้าที่3วาดยังไงเอ่ย
โชห้อยโหน
อาจจะวาดปากเป็นหยักๆอย่างนี้นะคะ
นะคะ
วาดแบบนี้นะคะ จะรู้สึกกลัวนะคะ งูเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ ดังนั้นคุณแอเชื่อว่าเวลาใครเจอนะคะ ไม่มีใครชอบหรอก ไม่มีใครเจองูแล้วมีความสุขนะคะ ต้องมีแต่คนกลัวทั้งนั้นนะคะ นักเรียน สัตว์อื่นๆเหมือนกันนะคะ บางตัวเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช่ไหมคะ แล้วก็มีพิษนะคะ เวลาเราเจอเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกกลัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้รู้สึกมีความสุขนะคะ
บอโอโบ
ต่อมารูปภาพสุดท้ายนะคะ เมื่อนักเรียนไปเที่ยวทะเล นักเรียนรู้สึกอย่างไร มีใครเศร้าไหมคะ
ดีใจ
เวลาไปทะเล
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีนะคะ
ไม่มี
ฉะนั้นเราจะวาดหน้าอะไรลงไปเอ่ย
น่าดีใจครับ
หน้าดีใจนะคะ หรือว่าหน้ายิ้มของเรานั่นแหละนะคะ ไม่มีใครไปทะเลแล้วรู้สึกเศร้านะ ยิ้มนะคะ แบบนี้
ลอโอโล
เรียบร้อยค่ะ
ข้าวหอมอ่านคำนี้ให้ครูฝนฟังสิข้าวหอม ข้าวหอมอ่านคำนี้ให้ครูฟัง
เสร็จหรือยังเอ่ย มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อค่ะ
เสร็จกันหมดแล้วเนาะ ต่อมานะคะ นักเรียนในหน้าต่อไปนะ จะเป็นการวาดรูปแล้วนะคะ คุณแอดเชื่อว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยชอบมากๆแน่ๆเลยนะคะ หน้าต่อไปหน้าที่15นะคะ นักเรียน เดี๋ยวคุณแอดจะอ่านคำสั่งให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ว่าใน หน้านี้เขาให้นักเรียนวาดภาพอะไรลงไปนะคะ ในหน้าที่15เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ วาดภาพแสดงความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัว อันนี้สามารถวาดได้ตามจินตนาการนะคะ นักเรียน บางคนเนี่ยก็อาจจะวาดเป็นมีคนนะคะไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้นะคะ นักเรียนอาจจะวาดดอกไม้เนี่ยเต็มสวนไปหมดเลยนะคะ และก็ให้บอกด้วยว่าฉันรู้สึกอย่างไรนะคะ เช่นนักเรียนไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ นักเรียนก็ต้องว่าอะไรคะ ฉันรู้สึกดีใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึก บางคนนะคะก็อาจจะวาดภาพไปเจองูนะคะ หรือว่าเวลาเขียนตรงฉันรู้สึกเนี่ยก็อาจจะเขียนว่าฉันรู้สึกกลัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นวาดได้เลย หรือว่าใครจะวาดภาพไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะ นักเรียน เหมือนที่คุณแอดบอกเนาะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ
เด็กๆอาการไม่อยู่
นักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะ ต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนถ่ายทอดความรู้สึกออกไปได้เลยนะคะ โดยการวาดภาพ
ไปไหนมา
นะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ
น้องเพชรครับ
17 นาทีนะคะ นักเรียนน่าจะวาดภาพนี้เสร็จนะคะ หลังจากที่วาดแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนความรู้สึกตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เส้นบรรทัดที่เขากำหนดมาให้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาภาพที่เป็นความสุขก็ได้นะคะ นักเรียนแล้วแต่นักเรียนนะว่านักเรียนต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกอะไรออกมาให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นความรู้สึกเศร้า บางคนอาจจะเป็นความรู้สึกมีความสุข
สุดใจ
บางคนก็อาจจะเป็นความรู้สึกกลัวนะคะ
คำต่อมา
สามารถวาดลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ ถ้าใครวาดเสร็จแล้วนะคะ สามารถระบายสีลงไปได้ด้วยเลยนะคะ นักเรียน
อาทิค่ะ
หรือว่าถ้าระบายในคาบไม่เสร็จนะคะ หลังจากจบชั่วโมงการบ้านแล้วนักเรียนก็สามารถไประบายต่อให้เสร็จได้นะคะ
น้ำทิพย์
โอเคไหมเอ่ย
น้ำทิพย์ค่ะ
คุณแอดคิดว่าต้น
น้อง
วาดลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแอดจะให้เวลานะคะ นักเรียนในการวาดเนาะ
น้องไอรีนค่ะน้องไอรีน น้องไอรีนค่ะ คำนี้ค่ะ ไอรีน น้องปริชัดค่ะปริชัดคำนี้ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราจะเรียนไปทั้งหมด2หัวข้อก่อนนะคะ นั่นก็คือความหมายของความรู้สึกนะคะ แล้วก็การถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ ประเภทของความรู้สึกต่างๆเนาะ สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาต่อกันในหัวข้อความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงานนั่นเองนะคะ เหลืออีก2หัวข้อที่เราต้องเรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะดังนั้นแบบฝึกหัดในหน้าอื่นนะคะ นักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2เนี่ย เราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ
ยอโองอ
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ย คุณจะให้นักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของนักเรียนออกมา1ชิ้นด้วยนะคะ
โยงไม่เอก โย
วาดลงไปได้เลยนะลูก
โยงยอโองอโยงไม่เอกโยง